สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาวินีมนทา เป็นบุตรของจ่าสิบเอกสุทนมนทา ซึ่งเป็นกำลังพลของกองพันทหารช่างที่หนึ่ง กองพลที่หนึ่ง รักษาพระองค์ วันนี้หนูจะมาเล่าเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของหน่วย กองพันทหารช่างที่หนึ่ง กองพลที่หนึ่ง รักษาพระองค์กันนะคะ การกำเนิดกองทหารอินจิเนียร์ หรือการกำเนิดเหล่าทหารเกิดขึ้นเมื่อในสมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด โดยกองพันทหารช่างที่หนึ่ง กองพลที่หนึ่ง รักษาพระองค์ ได้จัดขึ้นในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตั้งอยู่บริเวณแขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน และยังมีภารกิจของหน่วยอีกมากมาย เช่น งานภารกิจถวายความปลอดภัย ได้มีการจัดชุดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติเวร รักษาการ และถวายพระเกียรติ ถวายความปลอดภัยในพิธีต่างๆ และยังมีงานด้านการก่อสร้างที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ซ่อมแซม ปรับปรุงบ้าน ให้กับผู้ยากไร้ เพื่อยกระดับสภาพความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้น ดูแลช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดี และมีความสุขค่ะ และยังมีงานบรรเทาสาธารณภัย กองร้อยบรรเทาสาธารณภัย ได้จัดยานพาหนะพร้อมยุทโธปกรณ์ เพื่อรองรับสถานการณ์ภัยพิบัติ อุทกภัย และเตรียมการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบสาธารณภัย โดยมีการมอบของอุปโภคบริโภคให้แก่ประชาชนด้วยค่ะ ที่หน่วยของเรามีสถานที่ออกกำลังกาย เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ทหารทุกคนนั้นมีความแข็งแรง อย่างห้องออกกำลังกายแห่งนี้ ทุกคนสามารถมาออกกำลังกายได้ มีอุปกรณ์มากมายหลายอย่าง ให้ทุกคนได้ใช้ออกกำลังกาย เพื่อเพิ่มความแข็งแรงในทุกๆส่วนของร่างกายค่ะ และสระว่ายน้ำของเรานั้น เด็กและผู้ใหญ่สามารถมาเล่นได้ นำครอบครัวมาว่ายน้ำได้เพราะมีขนาดกว้าง การว่ายน้ำนั้นจะช่วยส่งเสริมให้เรานั้นลดความเครียดและทำให้ร่างกายแข็งแรง ทำให้นอนหลั สบาย และหากมาเล่นกับครอบครัวก็ช่วยส่งเสริมการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนในครอบครัวได้อีกด้วยค่ะ และทางหน่วยของเรามีโครงการโคกหนองนาสำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้การทำเกษตรตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ให้เป็นกำลังพลและครอบครัวตลอดจนประชาชนทั่วไป สำหรับชมรมแม่บ้านชพันหนึ่งพลหนึ่งลอมีกิจกรรมเสริมอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับกำลังพลและครอบครัวมีสามกิจกรรมคือ ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ที่มีการรวมกลุ่มของแม่บ้านทำเบเกอรี่ โดยทำเป็น snack box กระเช้าของขวัญส่งตามงานต่างๆ และต่อด้วยผลิตภัณฑ์ดอกไม้จันทน์กลุ่มแม่บ้านได้จัดทำดอกไม้จันทน์ส่งให้กับวัดต่างๆในพื้นที่ใกล้หน่วย เช่น วัดลาดปลาเค้า วัดบางบัว และมอบเป็นสวัสดิการให้กับกำลังพลและครอบครัวเมื่อเสียชีวิต และยังมีโรงเมลอนเป็นกิจกรรมใหม่ของหน่วย หนูตื่นเต้นมาก เมื่อได้มีโอกาสมารับชมโรงเมลอน ได้เห็นการปลูกต้นเมลอนปลูกไว้เพื่อส่งเสริมสร้างรายได้ให้กับกำลังพลและครอบครัวตลอดจนการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ